อย่างหนึ่งได้ทราบว่า QR Code ข้ามพรมแดนของเราเนี่ยเป็นประโยชน์กับเขาจริงๆ
สัมมนาสัญจรแบงก์ชาติภาคใต้ปีนี้ เรามาจัดกันที่จังหวัดกระบี่ในธีม ตอบโจทย์ธุรกิจใต้ รับจ่ายด้วย QR ข้ามพรมแดน ในงานมีทั้งการนำเสนอประโยชน์ของการใช้ QR Code ร้านค้า ต่อธุรกิจท่องเที่ยวและการค้า มีเจ้าของตลาดที่ลูกค้าหลักเป็นชาวต่างชาติ มาแบ่งปันมุมมองหลังนำ QR Code ร้านค้า ไปให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดใช้งานจริง บอกได้เลยว่า โอ้โห เหลือเชื่อ ต่อด้วยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้เข้าร่วม เพื่อหาแนวทางผลักดัน ให้เกิดการใช้งานมากขึ้นในภาคใต้
ดีมากๆเลยคือลูกค้าเนี่ยก็คือมีทั้งความสะดวกแล้วก็เราเองก็สะดวกเหมือนกันเพราะเราได้รับเงินแบบ real time
ทำให้เราสามารถทำมาค้าขายกับต่างชาติเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะมีความสุขกันทุกฝ่าย
วันนี้ได้มาพบผู้ประกอบธุรกิจในจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ได้รับฟังความเห็นที่หลากหลาย อย่างหนึ่งได้ทราบว่า QR Code ข้ามพรมแดนของเราเนี่ยเป็นประโยชน์กับเขาจริง ๆ แต่ว่าอย่างที่สองก็มีอีกหลายโจทย์ที่เราอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เขา เราก็ต้องคิดหาวิธีแล้วก็ทำให้ดีขึ้น
มาถึงกระบี่ทั้งทีก็ต้องลงพื้นที่เชิญชวนพ่อค้าแม่ค้ากันต่อที่อ่าวนาง งานนี้ได้รับความสนใจเยอะเลย
พอเราบอกว่าเนี่ยค่ะเราสามารถสแกนได้นะคะแล้วก็ไม่มีการชาร์จเลยใช้เหมือนบ้านคุณเองเลยเขาก็จะสแกนปั๊บเขาผ่านปั๊บเขาดีใจเขาก็ซื้อของเพิ่มเลยพี่ก็ happy
อยากเชิญชวนพ่อค้าแม่ค้านะครับสมัครใช้ QR ร้านค้าเพื่อรับเงินจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกัน